เท่ากับคาดหวัง
รายการอะไรพี่
ไปสัมภาษณ์กัน
เฮ้ยเอา พี่กูตายพี่กูตายพี่กูตาย
ฟ้าใส
ออกฟ้าใสโถ
อยากจะเปลี่ยนให้มันเป็นสีเหลืองแล้วครับ
ชอบฟ้าเหลืองนะคะ
ครับผม ครับผมชอบใครหัวเราะดังใครหัวเราะดัง
ใครหัวเราะดัง
ใช่ไงหัวเราะดัง หัวเราะ
เอายังอ่ะ
มา
ติดอะไรนะติดอะไรนะติดอะไรนะ
ไม่ได้จีไม่ได้
ติดอะไรนะ
ไม่ได้จีบเลย
ติดนมเหรอเสียตรงนี้เฮ้ย
แล้วบอกว่าป้าจางลิ้น
บอกป้าจาง
ติดเหล้าหรือเปล่าป้าจางบอกติดนม
กูเลยบอกไม่จริงหรอกเสียนี่ต่างหากติดนม
บ้าไปด้วยกันเป้าไปจีบหญิง
ไม่เอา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 เรา
นางนกต่อไง
ไม่เอาไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่เอาโอเคโอเค
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวบ้าก็ไปแล้วเจอกันนะ
เจอกันบ้า
โอเคเจอกันนะ
โนเนียเสีย
พักผ่อนครับ
เจอกันนะบ้า
เจอกันเจอกัน
เสียไหน แล้วกูก็ชงไม่หยุดเลย
ลุงตาเห็นรูปที่หนูส่งให้ดูหรือยัง
รูปอะไรอ่ะ
ในโทรศัพท์อะคะ
อ๋อเมื่อกี้ติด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 หรอ
ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วทำไมพี่ไม่ได้อ่ะ
เห็นแล้ว ลุงต้องเป็นของหนูแล้วเฮ้ย
มันติชื่ออะไรครับ
เชื่อได้จริงๆเหรอเนี่ย
ใช่หนูคือหนึ่งในนั้นแล้วอะค่ะ
ไม่
ขอโทษทีนะ
400มันมีแบบ20รางวัลก็คือมันมีโอกาส
ปิดไฟหน้ารถด้วยพี่โตเดี๋ยวรอที่เสียมา
เสียนอนว่ะ ชุดนี้เสียนอนว่ะ
อะไรอายุเฮ้ยคืออะไรอ่ะอายุตัวนี้
พี่ยูได้รถไงครับพี่ยูได้รถไงครับ
อะไรวะยังไง
ดูโปสเตอร์ในติดเทรนก็ได้ครับพี่ยูได้รถนะ
โทษทีนะครับโทษทีนะครับหนึ่งในนั้นมันเป็นของหนูแล้วอะครับโทษทีนะ
เกินไปเกินไป
เอ้ยกลัวมอไซค์ก็ได้วะท่านั้นน่ะ
ไอ้เหี้ยกลัวทองก็ได้งั้นน่ะ
โทรหา
กลัวหมดเลยถ้างั้นน่ะ
มีแต่คนละวะได้ไอ้หม่องได้มอไซค์ไปแล้วนี่ว่ะ
ใช่มันได้ไปแล้ว
มันจากการแข่งเกมเนี่ยพี่จากการแข่งแต่ว่าผมว่า
คันนั้นก็แพงนะ
น่าจะมีอีกอะผมว่านะ
เฮ้ยเรานั่งได้ครบเหรอ
นั่งได้หก
นั่งบาหลังเสียไปนั่งข้างในเดี๋ยวผมนั่งหลัง
เดี๋ยวกูนั่งหลังให้
อย่า
สบาย
เสียไม่ได้
เสียนั่งข้างในเสียนั่งข้างในเสียนั่งข้างใน
เสียนอนเสียมันว่างมันตายนะ
ข้างในมันนั่งได้ เสียเอาน่ะดื้ออะ
เสียกด F แล้วก็เข้าข้างใน F5 F5 เข้าเลยก็ได้
โอเคไปเว้ยไป
สบายดีหรือเปล่า
ไป
เหมือนเดิมเสมอ
ไปตรงหมูฮะไปตรงหมูฮะ
ใช่หมู
2 สัปดาห์หน้ารายการจะ on air
ไม่คาดหวังเท่ากับคาดหวัง
รายการอะไรพี่
ไปสัมภาษณ์กัน
เฮ้ยเอา เอ้าพี่กูตาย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 
โอ้เอ้าโดดทำไมอ่ะ
ไอ้พี่กูตายพี่กูตาย
ปั๊มเลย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 
พี่ตัดเอาไอ้ดีมาหน่อย
ไอเสียมี
พี่กูกระโดดลงเฉยเลยอ่ะพอพูดถึงรายการจะ on air เท่านั้นแล้วโดดลงไปคืออะไรตรงนี้
เสียงปั๊มเลย
รายการอะไรวะ รายการอะไรอ่ะ
คนก็เล่นไม่ค่อยเป็นก็ต้องให้มากูมานั่งเอาจริงนะตอนนี้กูแม่งเหมือนไม่ได้ปั๊มกูเหมือนกูนวดคลายเส้นมึงอ่ะไอ้กู
มึงปั๊มไม่โดนนะมั้งเนี่ยอ๋อโดน
อยู่วะ
โดน
เฮ้ยเดี๋ยวกูนั่งหลังไอ้กดอะไรนั่งวะตรงหลังเนี่ย
F ครับ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
กด F
F เหมือนกันครับแล้วก็รัดเข็มขัดด้วยนะครับ
แล้วกด B พี่
ได้เลย
แข
เฮ้ยนัวเนียรายการที่ทำกำลังจะอ๋อลมแรงอยู่แล้ว
อย่าอย่าดิโลอย่าอย่าอย่า
อย่าอย่าอย่า
โลเพ100%
รายการอะไรอะรายการเกี่ยวกับอะไร
รายการไอ้จอกไอ้รายการเกี่ยวอะไร
ไอ้กูดลงอีกแล้วเหรอ
ไอ้กู
เอ้าพี่กูลงไปตอนไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ยขยันลงด้วยไอ้เหี้ยรักเก็บขัดด้วยสัตว์
ไปช้าๆแล้วกันเดี๋ยวไปช้าๆแล้วกันลมได้ไม่ตีหน้าลมได้ไม่ตีหน้า
โอเคโอเครายการอะไรนะ
ไอ้กูวิ่งไอ้สัตว์ประชาชื่นไงไปสัมภาษณ์นัวเนียมาที่บ้านเลย
เรื่องอะไรอ่ะ
สัมภาษณ์เรื่องแบบการ stream การเล่นเกมความสนุกของการเป็นสตรีมเมอร์
เพิ่งร้องไห้เมื่อกี้เลยนะความสุขของสตรีมเมอร์
อย่าลืมพี่นะเว้ย
พี่ผมไม่ลืมพี่อู๋ด้วยพาขึ้น
ไอเสียกูเดินไปริมโขงอ่ะคนแม่งทักแบบเฮ้ยขอถ่ายรูปได้ไหมคะนึกว่าถ่ายรูปกูไม่ใช่ถ่ายรูปพี่เปาพี่เปา
อย่า
พูดไป พาขึ้นถ่ายรูปพี่มาหรือเปล่าพาขึ้น
เปาวุฒิชอบกินไก่เต่าสุดแต่เจ้าจินโดเล่
ไอ้เหี้ยเซเลอร์มูนตาเลตกส้วมตายไม่ใช่
วาย90
ตาลาลาอันนี้เราไปไหนก่อนเนี่ยประเด็นจีบสาวสาวไปทำหมู
ดิไปหมูไงเฮียพวกเรามันแก๊งใจง่ายอยู่แล้วเฮีย
สรุปไม่ใช่ถึงไปจีบหมูไม่เอาตลกนะ
เดี๋ยวก่อนประเด็นคือเอ้ยเดี๋ยวต้องกดตังค์ก่อนปะวะไหนจะเปย์น้องๆ
เนี่ยเผื่อไว้เผื่อพี่ตุย
เฮ้ยทำไมใครทำมึงวะ
มันหัวมันจะระเบิดแต่ไม่เป็นไรไปนู่นเลย
เอาข้าวป่ะพี่เอาข้าวป่ะเอายำไหนไปกินนะ
เดี๋ยวก่อนก็ได้เดี๋ยวก่อนก็ได้ ไปถึงก็เลยยังสบายอยู่ คุณเอกรัตน์ขอบคุณ 1,000 ดวงแฮมไม่อยู่ให้ดาวแทนขอบคุณนะครับคุณเอกรัตน์
ทำไมคนดูเขาบอกว่าลืมได้ก็ลืมนะพี่อู๋อ่ะคืออะไรตรงนี้
เฮ้ยเอาไงอ่ะเอาไงลืมได้ลืมอะไรอ่ะ
เฮ้ย
คือไงไม่ได้นะพี่อู๋ห้ามลืมไปได้นะพี่อู๋
อู๋ไหนวะ ไออยู่ฟ้าแลบเหรอ
ใช่พี่อู๋ฟ้าแลบ
อ๋อ
โอ้เดี๋ยวพูดถึงว่าอะไรเฮียภาระไอ้สัส
เสียสองหน่วยสามหน่วยเสีย
ไปไป
หญิงหญิงหญิง
แดกข้าวก่อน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 
เดี๋ยวเข้ามานะเดี๋ยว
ไอ้เฮียแดกข้าวไม่ได้แดกข้าวตรงไหนได้เนี่ย
กินได้เสียนี่เอาเสียนี่กินส้มตำส้มตำเสียกินส้มตำไหมเนี่ยส้มตำส้มตำเอาเสียกินส้มตำก่อน
โอเคโอเคแดกละ
โอเคพี่ตาส้มตำพี่ตาเอาเดี๋ยวหัวแตก
ขอครับขอครับขอครับ
เปิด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 เป๋าเปิดเป๋าเออ
มีข้าวเหรอ
มีเอาปะเอาปะ
อ๋อไม่
ไอ้เหี้ยไอ้กูไม่สังเกตการณ์เดียวไอ้กูไม่เอาเลยเฮีย
อะไรอะพี่กูดีนิ่งเหรอคืออะไรตรงนี้
สังเกตการณ์แล้ว
เล็งก่อน
อ๋อเลง
ไอเนี้ย
สวัสดีครับครูหญิง สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ตั้งใจกันหมดเลยอะเสีย
เฮ้ยกดอะไรเก็บวะกดอะไรกดแล้วกดแล้ววะ
มันต้องมีมีดก่อนเสีย
ไอสัตว์อีมี่ก็ไม่ได้เอามาไอ้เฮียเอ้ย
เดี๋ยวผมไปซื้อเสียเดี๋ยวผมไปเติมน้ำมันเดี๋ยวผม
เฮ้ยปากหลามแทงปากหลามแทงได้ป่าวะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ใจเย็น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 
ทำไมไอ้เฮียหมูไม่กลัวปากหลามเหรอวะ
กู
ไม่กลัวพี่ไม่กลัวคนละแบบนี่
อะไรวะ
เฮ้ยผมมีดผมก็ไม่มีด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้ยหรือเรา section เต็มเมื่อกี้เขาไม่ได้ยินเราปะวะ ชัวร์เลยอ่ะ
น่าจะได้ยิน
เมื่อกี้พี่ยังไม่ได้ยินสิงโตเลย
ได้ยินไหมครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้หญิง
อ๋อโอเค
อุ้ยโอ้ชื่ออะไรครับเนี่ย
โอ้ยใช่
อูท่านั่งเก็บ
ใช่ไหม
อูท่านั่งเก็บแบบ
ใช่ครับ
เสียวมากเลยครับไม่เปลี่ยนใส่
อะไรอะคะ
ไม่ใส่กางเกงหน่อยครับมันโป๊ป่ะครับ
อ๋อไม่กลัวเห็นเกงในค่ะไม่ได้ใส่มา
โอ้ว้าว
เฮ้ย
ถึงว่า
ว้าว
เหมือนพี่เลยพี่ก็ไม่ได้ใส่มา
ว้าว
มันถึงช่องแคบมะละกาเลยครับเมื่อกี้
ขนาดนั้นเลย
ใช่ฮะชื่ออะไรฮะเนี่ย ฟ้าใส
อ๋อฟ้าใสโถ่
อยากจะเปลี่ยนให้มันเป็นสีเหลืองแล้วครับ
ชอบฟ้าเหลืองเหรอคะ
ครับผมครับผมครับผมชอบใครหัวเราะดังใครหัวเราะดัง
ชอบ
ใครหัวเราะดัง
ใช่ไงหัวเราะดังหัวเราะดังสัตว์
ว้าวคนพุ่งก่อนคือคนนี้แหละ
โอ้โหโอ้โจกเลยโจกเลยเอาเฮียแล้วฟ้าใสเดินหนีแล้วเลย
เอาเลยกลับมาแจมดีกว่าตรงนี้มันมาจีบสาวที่จีบหมูอยู่งงมากเลย
เสียงอยากเก็บหัวใจให้ตำรวจ
เฮ้ย
สวัสดีครับ
นึกว่าเสียงไม่ดีเมื่อกี้โถเอ้ย
โอ้โหโคตรเท่เลย
เก็บอยู่เก็บอยู่
ไปซัดหมูเลยซัดหมูไปไปไป
หมูพะโล้อยากกินหมูพะลัก
เฮ้ยอย่านะของจริงโอ้โหเสียมาสอง
ตามมาตามมาตามมาเสีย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 
ดูโอดูโอดูโอ
กระต่ายกระต่ายดูโอกระต่ายดูโอ
เอออย่ายิงกระต่ายเว้ย
ลองคุยดูลองคุยดู
ไอ้ชื่ออะไรครับ
เอามาสองคนมาสองคนเลยมาสองคนเลยมาสองคนเลย
ลืมชื่อตัวเองแล้ว
สองคนเลย
หนูชื่อน้องนี้ครับหนูชื่อน้องนี้ครับน้องนี้ที่ไม่ใช่โดดีครับชื่อโดดีเอาชื่อน้องนี้ไม่ใช่โดดี
แป๊บนึงแป๊บนึงไอ้กู๊ดมึงพาเฮียอะไรมาให้กูเนี่ยไอ้กู๊ด
ครับ
อะไรกูคุยแล้วกูคุยไม่รู้เรื่องเลยพามาหาคนไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้สัตว์ไอ้ชิบหายไม่รู้เรื่อง
ค่อนข้างลำบากไปนิดนึงนะกลับไปที่น้องฟ้าใสกันต่อดีกว่า
เฮ้ยไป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 
ตัวนี้
ฟ้าใสครับ
ไงคะ
นี่เข้ามาที่เมืองนี้นานหรือยังฮะเนี่ยอุ้ยอย่าไปก้มเก็บตอนนั้นสิครับเดี๋ยวมันโดนอะไรฟาดหัวไอ้บ้าเอ้ย
โอ้โหฟาดหัวเลยนะเนี่ยของจริง
เดี๋ยวก็หัวโนหรอกครับ
ไปถึงหัว
หัวไม่เดี๋ยวเข็มขัดมันกระแทกครับเสียโอ้ยโอ้ยโอ้ยช็อตโอ้ยช็อต
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ย
คุณฟ้าใสดูแลเสียนะครับ
ที่เมื่อกี้เสียช็อตเพราะว่าเสียแบบเผลอไปมองหน้าฟ้าใสครับมันเลยช็อตเลยครับ
เฮ้ยต้องมีแล้วต้องมีอะไรอีก
นี่เข้าเมืองมานานแล้วฮะเนี่ย
2 เดือนค่ะ
เข้าไปไหนอ่ะ
2 เดือนแล้วครับว้าวเป็นไงบ้างฮะที่นี่สนุกไหมฮะ
สนุกเลยค่ะ
โอ้นี่มีแฟนเลยครับเนี่ย
มีแต่คนคุย
อ๋อ
ทำไมเสียงคนอื่นมันเบา
แล้วปกติคุยอะไรกันครับคุยกับคนคุยคุยอะไรบ้างฮะ
คุณเอกราชขอบคุณนะครับ 1,000 ดวงขอบคุณมากๆเลยครับ
ไปฟาร์มด้วยกันค่ะ
อุ้ยว้าว
มีใจมีใจเสียมีใจเสียมีใจมีใจ
คุยแล้ว
มีใจ
เขาเป็นคนคุยแล้วเขาเป็นคนคุยแล้วเขาเป็นคนคุยแล้ว
เฮ้ยก็แค่คนคุยไม่ได้มีสถานะ
เราไปคุยที่ผับไหมตรงนี้กูว่าหมูมันก็น่าพลุกพล่านนะไม่รู้ว่าดูแบบ
ไอสัตว์
เหมือนเขามาทำงานกันน่ะ
ไอตัดมันคลาสสิก
ความรักข้อหมูเหรอ
มันคลาสสิก
เปลี่ยนบรรยากาศมั่ง
ตอนอยู่ผับอ่ะคนมันอยู่แป๊บเดียวแล้วไปแต่หมูเนี่ยมันอยู่นาน
เอามีดไหมคะเอามีดไหม
ไม่เอาอะครับเดี๋ยวปกติว่าเสียใช้อย่างอื่นแทงอะครับ
มีคมไหมครับ
อะไรคะอยากรู้
เหล็กคุชาร์ปครับ
เยโดเหล็กกุชา
ใช่
ดาเมโซ่
ใช่
ใช่ไหลกันไปเลยทีเดียว
ใช่ฮะพอดีว่า
หมูวิ่งแรงมาก
ไอ้มีดมาละมีดมาละ
มีดมาแล้ว
หมดละข้อหมู
ใครเอาอีกปะพี่กู๊ดเอาไหมครับพี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาตอนนี้พี่เลิกกินเนื้อสัตว์แล้วพี่ไม่ฆ่าหมู
เป็นมังนะมังแล้วนะ
พี่เป็นมังงะเป็นการ์ตูนไอ้สัตว์
อ๋อชอบดูการ์ตูนไอ้ชอบดูนารูโตะไอ้เหี้ยมึงจะบ้าไปเลย
หมูมันวิ่งพล่านมากตอนเนี้ย
นี่กูยิงหมูให้แล้ว
ตอนเนี้ยกูมองเอาเนี้ยตอนนี้กูหาฟ้าใสไม่เจอแล้วกูเจอแต่หมูเหี้ยแต่หมู
จริงฟ้าใสมันคือหมูเว้ย
จริงเหรอ
ใช่
บ้าเกินไปเฮ้ยกูว่าเราต้องเปลี่ยน target แล้วว่ะ เดี๋ยวเราไปที่อื่นป่ะ
มันต้องเป็นที่ยืนคุยเชื่อผมเชื่อผมตรงนี้คนมันตั้งใจทำงานเนี่ยมันจะยืนคุยยากใช่
ไอ้งั้นเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกูเอาหมูให้น้องฟ้าใสก่อน
ไม่ลองถามน้องว่าใส่ว่า
หมูครับสวัสดีเสี่ยหมูนะฮะ
จะอุ้ยเดี๋ยว
เสีย
เดี๋ยว
โทษฟ้าใสโทษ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 มือลั่นนิดนึงฮะฟ้าใสโทษฮะโทษโทษ
ฟ้าใสไปเคลียร์หัวกันไหม
ไปไหมไปไหมไปไหม
โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวขอทำหมูก่อน
นี่ค่ะ
ไม่ทำหมูได้เท่าไหร่เดี๋ยวพี่ให้เลย
ทำหมูได้เท่าไหร่รอบเท่าไหร่
เดี๋ยวให้รอบนึงไปเที่ยวเฉย
คือเสียไม่ใช่หมูแต่หุ่นคล้ายๆหมูกินอร่อยกว่าลองชิมไหมฮะ
นี่เต็ม
เฮ้ยเย้แก
สักคำสิคะชิม
สักคำ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ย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 ติดใจนะคะ
เชื่อพวกเรามันเกรงใจง่ายว่ะแค่นี้พอดีกว่าให้ความหวังผู้หญิงเราหนีดีกว่าว่ะเฮียพอเว้ย
โอเค
เอาเว้ย
ผับนะพักสายนะ
เกรงใจง่ายเว้ยเราให้กู๊ดไปเว้ย
ตรงนี้คนเขาจะแบบตั้งใจทำงาน
โทษทีไปผับอ่ะไปผับอ่ะ
ใช่ผับประชาชนใหม่ก็เยอะเอ้าแล้วเสียหลังคนเดียวตอนนี้
เหลือใคร
เสียพูดอะไร
ครบแล้วครบแล้วเสีย
ครบแล้ว
เสียไม่ได้ยินเลยเสียพูดดังหน่อยเสีย
เฮ้ยอย่าขับเร็ว
สักพักเสียลิ้นแห้ง
ไอ้เหี้ยโทษทีว่ะ
ไส้กรอกจะโผล่มาพี่
ผมคิดถึงพาโบมากเลย
เพราะเดี๋ยวก็มามั้ง